สวัสดีค่ะวันนี้ VDO school.com เราจะมาแนะนำการใช้เทคนิคการปรับ color correction โดยการใช้ mask color เราจะปรับภาพองุ่นภาพนี้ให้สวยงามแบบนี้นะฮะ อันนี้คือภาพที่ก่อนปรับ อันนี้คือภาพที่ปรับเรียบร้อยแล้ว ขั้นแรกเลยให้เราเปิด color board ขึ้นมา กด Command 6 หรือกดตรงนี้ก็ได้ฮะ แล้วก็มาที่ Show Color Board เราจะเห็น shortcut ว่า Command แล้วก็เลข 6 เปิด Color Board ขึ้นมา ตอนนี้เราก็จะปรับ Mid Range ของตัว องุ่นตัวนี้โดยปรับ Contrast ปรับ ให้มันมีความคมชัดก็มาที่ Add color correction 1 นะฮะ เสร็จแล้วก็ปรับที่ exposure ในตัว exposure เราก็จะปรับให้มีสีดำ ลงมาสักประมาณ 25% แล้วเราก็ปรับช่องสีเทาลงมาสักประมาณ 15% เราจะเห็นว่ามัน under นิดนึง เราก็ไปเพิ่มปุ่มไฮไลท์ที่เป็นรูปสีขาวขึ้นไปสัก 10% เราก็จะเห็นว่า สีสันก็ดูดีขึ้นมากกว่าเดิมทีเดียว จากนั้นเราก็ไปเพิ่มความสดของภาพโดยไปที่ Saturation Saturation ก็ปรับที่ตัว Global ได้เลยนะฮะ ปรับ global ขึ้นไปสักประมาณ 50% เราก็จะเห็นว่าสีสันมัน สดใสขึ้น ต่อไปเราจะต้องปรับอุณหภูมิสีตัวนี้เราต้องการให้อุณหภูมิสีของภาพเนี่ย ให้ออกโทนอุ่นๆนะฮะ โทนอุ่นๆ เราก็จะปรับออกค่อนข้างจะเป็นสีเหลืองหรือสีแดง ให้เราเลือกที่ color เราก็ลองปรับขึ้นไป ทีนี้พอเราปรับสีแดงขึ้นไปเนี่ย เราก็จะสูญเสียภาพองุ่นที่เราปรับไว้เมื่อกี้นี้แหละ จะทำให้มันแดงขึ้นไปทั้งภาพ ซึ่ง เราใช้วิธีนี้ไม่ได้ เราจะต้องไปใช้ตัวช่วยก็คือเราจะใช้ color mask เข้ามาช่วยนะฮะ ตอนนี้เราปรับขึ้นไปอย่างนี้ไม่ได้ละ เราดึงลงมาก่อน ก็กลับมาที่ 0% เหมือนเดิม เราจะต้องมาใช้ color mask เพื่อที่เราจะบังสีขององุ่นไม่ให้มีสีแดงตามไปด้วย เราก็ ให้เรา add color correction ตัวที่ 2 ขึ้นมา ตอนนี้เรา add color correction ตัวที่ 2 ขึ้นมา เสร็จแล้วให้เราย้อนกลับไปที่หน้าวิดีโอ Inspector เราจะเห็น color correction 2 ขึ้นมาตรงนี้ เราก็จะเห็นแถบขึ้นมานะฮะ พอเราคลิกที่แถบตัวนี้เราก็จะเห็นอันแรกก็คือ add shape mask เราก็ไม่เอา เราจะเอาอันที่ 2 ก็คือ add color mask เราก็เลือกที่ add color mask เสร็จแล้วเราก็มาเก็บสีขององุ่นไว้ก่อน กดเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากเลือกสีองุ่น เราเอามือกด Command ไว้แล้วเราก็มากดที่ปุ่ม Softness เมื่อเราปรับ Softness ขึ้นมาให้เราดูว่าส่วนที่เป็นสีขาวก็คือส่วนที่จะเป็นส่วนที่ไม่เจาะทะลุนะฮะ ส่วนที่เป็นสีดำคือส่วนที่เจาะทะลุ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะเห็นว่าเราก็จะเก็บสีที่เป็นสีขาวล้วนก็คือเป็นสีขององุ่นจะไม่ถูกเจาะทะลุเมื่อเราปรับสีสันหรือว่าเราทำอย่างอื่นใส่สีขององุ่น แล้วเราก็จะได้เก็บสีองุ่นไว้ละ เราก็ย้อนกลับไปที่ตัวปรับสีนะฮะ แล้วก็คลิกลูกศร Color Board ของ Color Correction ที่ 2 นะฮะ ตรงนี้ย้อนกลับมา คราวนี้เรามาดูตรงนี้ ถ้าเราปรับ Inside ก็คือเราก็ปรับภายในลูกองุ่น แต่เราจะปรับสีข้างนอกให้ออกโทนอุ่น เราก็มาที่ Outside เราเลือก Outside ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ Outside เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราดึง Global มาเลยฮะ เราจะเห็นว่าสีองุ่นไม่เปลี่ยนนะฮะ แต่ว่าสีฉากข้างหลังเปลี่ยนเห็นอย่างชัดเจนนะฮะ เราต้องดึงขึ้นไปให้มันออกโทนสีอุ่น ตอนนี้สีขององุ่นไม่เปลี่ยน แต่ว่าข้างหลังสีข้างหลังเปลี่ยนแล้ว โอเค อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะปรับอุณหภูมิสี โดยที่เราดูดสีไว้เพื่อที่จะไม่ให้สีเหล่านี้เข้ามานะฮะ แล้วก็เก็บสีขององุ่นไว้ได้ แล้วก็สีของฉากหลังเราก็สามารถที่จะปรับได้ ทีนี้เราจะปรับสีองุ่นให้มันออกโทนน้ำเงินนิดนึง เราก็มาเลือกที่ Inside เสร็จแล้วเราลาก Global ตัวเนี้ยให้มาออกสีน้ำเงินเข้ม Deep Blue เราก็ใช้สักประมาณ 20% นี่ฮะ สีองุ่นก็เข้มขึ้นทันที ดู outside ดู inside นะฮะ จะเห็นความต่างชัดเจน พอเราปรับสีเข้มขึ้นมาแล้วก็สีองุ่นก็ชัดเจนขึ้น แต่ปัญหาของเราก็คือตอนนี้ บริเวณตรงนี้ เป็นสีที่ค่อนข้างจะดำ แล้วก็ คอนทราสต์ ตัดสูงมากเกินไป เราจะทำตรงนี้ให้จางลงนะฮะ เราย้อนกลับมาที่ Video Inspector เสร็จแล้วให้เรามาดูที่ Color Board ตัวที่ 2 เราจะเห็นว่า View Mask ขึ้นตรงนี้ ให้เราคลิกหนึ่งที ตอนนี้เราจะ add shape mask เราจะ add shape mask เข้าไป ที่ ภาพนี้นะฮะ เราก็ add shape mask เข้าไปเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นว่ามีวงกลมขึ้น เราต้องย้ายตัววงกลมนี้มาที่ area ที่เราต้องการที่จะปรับ shape mask ลด area ขึ้นนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะ สามารถที่จะหมุน ให้เอียงเอียงเลือกไปตาม area ที่เราต้องการที่จะปรับ ส่วนตัวขอบนอกนี่ก็จะเป็นความเข้มความจางนะฮะทำให้ จางๆออกไป แล้วก็ลองปรับ ดู ตัวนี้เราหมุนให้เอียงตาม โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรา จับ ตัว shape mask ตัวเนี้ย กดค้างไว้นะฮะ แล้วก็ลาก menu bar เนี้ย ให้ลงมาอยู่ชั้นล่าง ลงมาอยู่ข้างล่างนะฮะ ลงมาอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง color mask shape mask อยู่ล่างสุด เปลี่ยน shape mask ตรงเนี้ยจะมีคำว่า add อยู่เราให้เราเปลี่ยนจาก add เป็น subtract นี่ฮะ ให้เราเลือกเป็น subtract เราจะเห็นเลยฮะว่าสีอุ่นขึ้นมาทันทีทันใด แล้วก็สามารถที่จะ ทำงานได้ อย่างสวยงามทีเดียว แล้วก็ ปิดตัวนี้ไป เปิดอีกทีดูครับเป็นไงบ้างว่า ตอนแรกที่สีค้ำอยู่ พอเราใส่ตัวนี้เข้าไป subtract เข้าไป สีตัวนี้ก็ จางลงทันทีเลยฮะ อันนี้เป็นความสามารถของตัวโปรแกรม Final Cut Pro X ที่เราจะสามารถดูดสีเพื่อจะเก็บวัตถุไว้ แล้วก็ใส่อุณหภูมิสีลงไปใน background หลังได้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ